ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องก้อยเป้เรืองแสน ตอนนี้ก็ ย่างออกกำลังกายเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งตั้ง1วัน บ่ได้เอาแนว อันนั้น ที่จับกล้องมาด้วย ก็จะเป็นภาพแบบสั้นๆแน่นะคะ กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับ ช่องก้อยเป้เรืองแสน วันนี้ก็สิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังอัปเดตชีวิตเจ้าของเนาะค่ะบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่ามื้อวานนี่ก็รู้สึกแบบหนาวๆแน่ แบบก็กินยาไปแล้วค่ะพี่น้อง แล้วก็คุณแม่ก็เห็นอยู่ในคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์เนาะว่าอ๋อเป็นจั่งใดแน่เตียงหักบ่ว่าซั่นคืออันแฟนคือบ่อันกินข้าวกินน้ำหรือว่าเพิ่นบ่ค่อยเอ่ยถึงจั่งซี้นะคะพี่น้อง แต่ว่าก็คุยกันอยู่ค่ะพี่น้องก็ถามข่าวถามคราวกันธรรมดานี่แหละค่ะพี่น้องเป็นกำลังใจกันเพราะว่าความที่อยู่ด้วยกันนานนะคะเขาเพิ่นก็เข้าใจเพิ่นอยู่ค่ะพี่น้อง ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกความห่วงใยนะคะพี่น้อง บางครั้งเพิ่นก็อาจจะเมื่อยแหน่เพิ่นอาจจะใส่อารมณ์อยู่ในคอมเมนต์เนาะ คุณแม่ก็สิว่าโอ้ลูกชายก็ยามอยู่บ้านคืออารมณ์แบบหนึ่งยามอยู่เมืองไทยคือแบบหนึ่ง <laughs> เป็นเพราะว่าแบบว่า เฮ็ดเวียกเมื่อยใส่อารมณ์บ่ค่ะ ระงับอารมณ์สติตัวเองไม่อยู่หรือเปล่า แต่ก็คุยกันอยู่ค่ะพี่น้อง ถามข่าวถามคราวเป็นกำลังใจกันไปกันมาอยู่ค่ะ อันพี่น้อง น้องก้อยแบบว่า มันก็จะลงให้พี่ให้น้องเบิ่งเรื่อยๆอยู่ค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันก็อันเปิดสร้างรายได้บ่ทันได้เพราะว่ามันต้องไปกรอกอิหยังน้องก้อยก็เฮ็ดบ่เป็นมีแต่เป้เพิ่นเฮ็ดให้ เรื่องคิดฮอดบ้านบ่ก็คิดฮอดอยู่เดะพี่น้อง <laughs> เราเคยอยู่นำกันเนาะพี่น้อง เคยอยู่เคยไปเคยมานำกัน ปกติก็ตัวติดกันตลอดนะคะ บัดก็เลยแบบว่า โอ้ เป็นจั่งใดแน่น้อปกติโตติดกันตลอดก็เป็นห่วงเป็นใยเพิ่นเดะค่ะพี่น้อง มีแต่น้องก้อยนี่ล่ะโทรถามข่าวเพิ่น เพิ่นอยู่บ้านเพิ่นก็สิยุ่งกับครอบครัวค่ะก็เป็นธรรมดาเนาะเพราะว่า เพิ่นก็ ห่างจากบ้านมา คนบ่เคยห่างจากบ้านบ่เคยไปเฮ็ดงานบ่เคยออกจากบ้านจั่งซี้โดนโดนจั่งซี้นะคะ กลับไปก็สิธรรมดาก็สิมีความแบบว่าสนุกสนานอยู่ในครอบครัวมีกิจกรรมร่วมกันกับครอบครัวค่ะพี่น้อง ก็เลยว่าบ่ค่อยคิดฮอดบ่หรือว่าบ่ค่อยจืดๆจางๆถามข่าวแต่ว่าไปหั้นมานี่เพิ่นก็รายงานตลอดอยู่เดะพี่น้อง น้องก้อยก็โทรได้ตั้งแต่ถามข่าวทางบ้าน ก็โทรหาแม่ก็มีตั้งแต่โทรทางอันนี้ค่ะพี่น้อง โทรทางหาพี่ติ๋มแหน่ ฝากข่าวถามกับพ่อน้องภูมิแหน่จั่งซี้นะคะ ตอนเพิ่นไปเฮ็ดงานยามกลางเว็นก็บ่ได้ถาม มีถามว่าคุณยายคุณตาสบายดีบ่ แต่ว่าอันปกติก็จะใช้อีกเครื่องหนึ่งโทรหาเพิ่น โอ้ย กำลังอัดคลิปอยู่ แม่นวลก็โทรมา เพิ่นสิกลับเมืองไทยมื้อนี้แล้ว คุณแม่ก็ว่า เอ้า ลูกสาว ว่าซั่น แม่ว่าลูก แม่เอาเห็ดออกกับน้ำยานางไว้เด้อ เพิ่นว่า แกงเห็ดเด้อ เพิ่นว่า เบิ่งแกงเห็ดแล้วก็เบิ่งแกงหน่อไม้อยู่ทางบ้านมันก็เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้อง ยังไปเมืองไทยเมื่อกี้ก็ได้กินอยู่ค่ะ ได้กินแกงฝีมือแฟนอยู่ ฝีมือคุณเป้ คุณแฟนเพิ่นแกงประมาณสองเทื่อ เพราะว่าก็มีแต่ไปหั้นมานี่จั่งซี้นะคะ ไปหั้นมานี่ เพิ่นก็แกงให้กินอยู่สองเทื่อ ไปเห็นเพิ่นแกงอยู่บ้าน มื้อนี้เพิ่นก็โชว์ฝีมือเองเด้ พอดีโทรไปพอดี แม่ว่ามาเด้อมากินข้าวว่าซั่น <laughs> แกงหน่อไม้แซ่บเด้อว่าซั่น โอ้ย เห็นแล้วก็อยาก แต่ก็เพิ่งกลับมานะคะพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ วันนี้มารายงานตัววันเสาร์ เอา พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องทุกกำลังแรงใจค่ะ บ๊ายบาย